อืม เอาชิบหายแล้ว อืมเป็นสิวะ โอ้ปลาน้อยกินปลาใหญ่พี่น้อง โอ้ คือกันเลย มาครับสีให้เบิ้งฝีมือ เหี้ยปลาโดดออก ไอ้ขาข่อยเนี่ยโอ้ยข่อยยังเป็นผู้สาวอยู่สิเป็นขาข่อย
โอ้ยกูเสาซ้ำนี่
เอา โอ้ยอยู่นี่
อยู่ดิซื้อปืนให้อยู่เดี๋ยวนี้
เอาอีหยังเจ้าคือบอกกับน้องสาวที่สุดงานกับปานนั้น
นั่น นั่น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 เวิ้ง
ฮะ อีหยังอะ อย่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเห็นว่า
นั่น นั่น
ข่อยบอกแล้วนี่แหละซ้ำซ้ำนี่แหละของผู้ชายกันนี่ของข่อยมากเลย
ใส่
นี่นี่นี่ขนาดประมาณนี้แหละนี่
ปาด ผมมีกี่
เดี๋ยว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 ข่อยเบิ่งก่อนว่าตามันเป็นปลากระเทยหรือปลา <laughs> คือเดี๋ยวหาก่อนไปว่าแล้วย้อนฝีมือผู้ใดนี่ฉันว่าแม่นย้อนข่อย
เอา อืม เว้ย
เอามันขึ้นมาเบิ่งกันนะมันตาบอด
มันซ้ำของมีกี่มันเนาะ
ฮะ
ซ้ำของมีกี่บ่ฮะ
โอ้ยเปรียบเทียบกันไม่ได้ของมีกิ่วสั้นอยู่ก้อย
บ่ บาด
เออใส่ป่า โอ้พอดีเลย
บาดมันนั่นเอ้คำบัง
ฮะ
ปะตัว
อย่าว่าเดี๋ยวว่าไหมเย่เย่บ่ตี
เอ้ตัว
อย่าว่าอย่าว่า
เอ้คำบัง ปะทู
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้วเครื่องสำอางข่อยเสียไปใส่ที่แท้มันยอดฝีมือเจ้าเป็นวะ
บ่ละ
เนี่ย คือว่าเย่บ่ <laughs> ข่อยว่าแล้ว
หืม
เอา
ภาษาเอ้
ใส่ไปคือเก่า
เอ้ลอยไปท่าข้างเดียวเสือ
ฮะ
ลอยไปท่าข้างเดียวเสือ
ข่อยว่าแล้วเครื่องสำอางข่อยเสียไปใส่
คิ้วข้างนี้ โควิดเดียวยังกี่เขียนเด่น
เป็นมาดนแล้วบ่
ฮะ
เป็นมาดนแล้วบ่
โอ้ย บ่เรื่องเป็นถึงแต่มือเกิดผู้เดียว
แสดงว่าอีเมียบ่ฮู้
หืม
อีเมียบ่ฮู้แม่นบ่
หวยกับมือหูมันกี่เท่ายัดปากได้โดนแนว อย่าเว้า
ชิบหายเจ๊ก กูวันกูมีอายกูนึกว่าย่ำไปเที่ยวงานข่อยเด้อเลยนึกว่าสิมีคนมาซอยข่อยย่ำผู้ชายมาลวนลามแท้ๆเจ้าก็เป็น
ไอ้ ไปซอย
ข่อยว่าอยู่
ไปซอยเขาเสยพุ่นแล้ว ส่วนตี
คนสุดท้ายอะย่ำไปเรียนใหม่ข่อยว่าอีผม เฮ้ย ข่อยว่าเปลี่ยนสาวอยู่อั่นผมยาวๆแต่แท้แม่นโอ้ยข่อยว่ามันเจ้า
เนี่ย มันเอียเจ้าของกิ้วบ่ได้สม
ข่อยว่าแล้วว่า
ไปเหี่ยวใส่สัง
ไปไปไป
ไปเหี่ยวใส่สังกะสีก็เอียนี่ตัว
เดี๋ยว แม่นแม่นไปเฮ็ดทางหรือไปเฮ็ดหยังไปแม่น ได้หยังไม่เยก
โอ้ยบ่ได้ปลาเลี้ยงเด้อครับ
พ่วนพ่วนพ่วนไปพ่วนไปพ่วนไปพ่วน
ไปเลี้ยงไปหลายแล้วบ่เป็นหยัง
พ่วนเอาให้เขาอยู่ในไฟพ่วน เออ เออ มามาพี่มาหาหมูพี่เสียวเสียวไปปล่อยบ่นั่นหรือสิไปหยังเย้ขึ้นมาพี่พี่มาหาหมูพี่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 เออปาด พี่ตู้ เบิ่งกันนะมัน บอดบ่ตา <laughs> ป่านี่ตาบอดบ่หรือจังได
มันอยู่ บ่มัน
โอ้ยบ่บอดตัวนี้
บ่มันฟังซื่อว่ามันหยัง
น้องไปเบิ่งให้เขาเบิ่งนะ
ใช่พี่ตูเบิ่งกันนะ
ตัวมึงดูมึงตัวมันฟังวะ
บอดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงด้วย
วิธีวิธี
อ่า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 
เออวิธี
วิธีหักเงี้ยงตัวลูก
เออ
เออ
จังไหน
เออเออ
วิธีนะวิธีนะ
อ่า
เออ
เออต้องมึงวิธีหักเงียง
อ่า อ่าจ้าจ้า
เออเออ
อ่า
จับปั๊บ
อ่า
อย่าตอดมือ
จ้าจ้านะจ้า
เออ
เออมี
นะจ้า
เออ
หักเงียงพร้อมเนี่ย
นี่นะ
อ่า
โอ้ยไม่ต้องหักมัน
เฮ้ยหักเน่
อืม
โอ้มีไข่นะ
หักอ๋อคือหัวมีใครไว้มันกินอิ่มบ่
ตบกกหัวเลย
ไข่เต็มพุงกันบ่
โอ้นี่ว่าเขาคล่อง
ไปภาพไปตลอด
โอ้เรียกว่าคล่อง
อืมอันนี้บ่คล่อง
ฮะ
โอ้
อืม
เอ๊ะมีขัดนู่นเลย
อย่าสามเปิดเบอร์ก่อนเด้อ
โอ้ต้องขัดหน่อยนะ
อย่าไอ
ยัดเลยยัดเลย
เดี๋ยววัดวัดกันก่อนว่าปริมาณเท่าไหร่ห้องเจ้าลงไปหาห้องข่อยห้องข่อยปริมาณห้องข่อยมัน
อู้หลุดมือ
หลุดมือว่าภาคกลางเขาวางไหนอุ้ยหลุดมือบ่เรื่องไหน
จะไปบ้านบ่
บ่เอาขังไว้หน้าเฮาก็อื่นส่งเฮาจะไปบ้านตัว นี่โอ้ยป่าเนี่ย
ไปเบิ่ง
ปาด
ไปเด้อเกิดรักใช่ได้บ่คือ
เออเกิดรักได้ดิกูใส่ หากินมันมัน
ปลาดุกบ่นี่
ฮะ
ปลาดุกเด่น
ปลากระแง่ง
เขาปลดยังไงบ่
กูบอกให้ใส่แบบไหนดิ
เขาปลดของปลดไง
จักแล้ว
โอ้ยกูยัง
หัวขย้อนขย้อนก็เอื้อนของ
เออ
มันปลดบ่ออก เพราะว่าเอาใส่ถุงไปยังเหรอ
เดี๋ยวนี่ขวางบ่ค่านี่
อืม
ดุกสองเข่งหนึ่ง
มึงให้
โอ้ตัวละ
กล่องมึงครับเนี่ย ผมว่าเขาตัว
อ้าว
จะว่า หึ เสียเสียตัวหนึ่ง เอาเอาใส่ไปพอออกก็ออกได้ อย่าปึกได้
เอา
ซ้ำสั้นเด้ เคยซ้ำสั้นบ่
เอาใส่เลยบ่เสีย
เอาเสียไอ้ยักเทีย เคยซ้ำสั้นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยไอ้บัวปึกปานใดเนาะ
บ่ บ่เถอะ
อ้ายบ่ได้ปึกปานใด
ปานนั้นปาด
หัวใจก็เลยบาดเจ็บดิ
เสียงก็คือไหมไทยแต่ว่า เพลงไหมไทยที่เพลง
ไปมา
<laughs> ว่าก็ว่าเพลงไหมไทยเว้ย
ไปมา
เสียงคือแท้ด้วย
ไปมา
<laughs> อันนี้เพิ่นยังไม่พูดต้น แม่นบ่
ไปมาไปเหรอ ใช่มึงทิ้งหรอก
บ่ โอ้ยแนวกูเกิดใน
แล้วกูสิได้เนี่ยพยายามเบ็ดกูไป ฮะ มาคุยกัน
เดี๋ยวเบิ่งเด้อว่าไงเด้อ
โอ้ย
อ๋อ
มันมีปวงของมันอยู่นะ
ตลอดเลย จัน จัน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
มึงสอมไป
ใช่
มึงสอมกระสั่งกูไปกูค้างปลาไว้ตลอดกูได้ปลามาตลอด มึงแค่รุดตลอดชิบหายเก็บ โอ้
นี่นะดิเกมโอ้
ขนาด
หูยาแล้ว
รู้จักเลย
ขนาดกูเอาซุ้มอีเจือนไปนะ
เออหูยาแล้ว
เออ
เนื้อหูยาแล้ว
อืมชั้นห้างนะ
เออ ฝันเนาะพ่อก็ว่าเด้อวันนี้แม่
บ่มีออกบ่มีออกมานี่ ออกวะ ครั้งหน้านี่
ออกตัวกับมันจบเหรอ อยู่หาจะแตก ให้เจ้าอยู่อีก
โอ้ยกูยังซีโนแวคกูยังฉีดสองเข็มหมดดิบอซีโนแวคก็ฉีดสองเข็มยังฉีดโควิดอยู่ดิ
ว่าเจ้าปานนั่นตีเดียวนี่
เอา ชูนี่จังว่ามีแนวแห่ง
ซุ่ม
เปิดมึงเขียวเด้อ
นะ
เกิด
เอาแมน กูพยายามเบ็ดกูมาเกี่ยวกับกู
นี่แม่
มึงเขียวมึงเขียว
บ่เกี่ยว
นี่แม่
อันนั้นเกี่ยวอีจื้นเท่านั้น
ทั้งสอง
มึงเขียวกันแห้งวะ
ทั้งสองกันแล้วนี่
มึงยิ้มมาก็เด้อทั้งสองไอ้ ปั่นจันห้างมาสู่อ่อน
โอ้
มานบ่ตัวนี้ฮึ คือเลยเว้ยวันนี้ ว่ามันหัวงูหรือหัวหยังวะ อืม เอาชิบหายแล้ว อืมเป็นสิวะ โอ้ปลาน้อยกินปลาใหญ่พี่น้อง โอ้ คือกันเลย เออปลาน้อยกินปลาใหญ่คือกันกับพ่อใหญ่ตู่เลยว่ะ นั่น โอ้ปลาคอกินปลาเข็ง เอาเอาเอา ปลาคอกินปลาเข็งปลา ใหญ่เติบแล้วครับพี่น้องนี่ มึง ฝ่ามือหนึ่งไหม อันนี้สามนิ้ว ปาด เบ็ดขั้นหน่อยๆ มือแรกแขกมันครับเอา ปลาน้อยกินปลาใหญ่ เบิ่งพี่น้อง ว่ามันปลากินหางกัน เอาพักไว้ก่อน อ๋อมันเอามัน ปลาน้อยกินปลาใหญ่ครับพี่น้อง ไปไปไปยามคันอื่นต่อโอ้ย มาแล้วมันนี่มาแล้ว มันกินยังไงวะ นี่นะลูก โอ้หนามคือลุงแต่ว่า หนาคือพญายตู่แต่ว่า มีหนาไม่กินปลาน้อยอีก เดี๋ยวสิปล่อยมึงกัน เออปลาเขียวคือคมแต่ว่า เออเออ มันกินปลายังวะ มึงพี่น้อง ปลาไหมปลากินปลาผมแต่เคยเห็น งับมือกูซะเลยเออเออ มันเป็นปลาชะโดตัว ปลาหมอตัวนี้ก็จักตายไปบุนี่ หรือหรือเฮงสิดินไปหนาบุ โอ้น่าสู ดีสวยยังไงเนี่ย ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว อืม จันหลายจะกินหลาย กินหลายมึง ติดคอ <laughs> จากพ่อลุง เออ บอกแล้วอย่ากินหลายเบิ้งสิกินแล้วสิปล่อย ปลาตัวนี้สิปล่อยมันนะครับ มันขยายพันธุ์ เบิ้งพี่น้อง ปลากินปลาใครของหัวแต่เคยเห็น อืม ถือปลาเค็งตัวปลาแง่นี่ คุณให้กินเขา มาครับสีให้เบิ้งฝีมือ เยอะปลาโดดออก โดดแม่นนะวะ เต็มเต็มเลย